สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปของผมแล้วก็ผู้ที่กดติดตามของผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีสมเด็จมาใหม่องค์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อผงที่มีความเก่ามีความละเอียดหนึกนุ่ม แล้วก็มวลสารที่แห้งมากนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อจะเป็นแห้งแก่งนะครับ แห้งแก่งแล้วก็เนื้อจะฟูๆนะครับ เนื้อจะฟูๆ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับครับเนื้อเนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่มอยู่ภายในนะครับ เอ่อ เมื่อผ่านการสัมผัสเนื้อก็จะแลดูหนึกนุ่มนะครับด้านนอกมองเห็นด้วยตาเปล่าก็จะเป็นเนื้อแบบแห้งๆนะครับ เนื้อแห้งๆเบาๆนะครับ มวลสารก็จะอัดแน่นนะครับ ดูนะครับอันนี้มวลสารนี้เป็นมวลสารประเภท เอ่อ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ผงว่าน ผงเกสรนะครับ แล้วก็มวลสารประเภท เอ่อเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับ เราจะเห็น เอ่อ เป็นเม็ดเล็กๆดำๆนะครับ ที่แทรกอยู่บริเวณ เอ่อ เนื้อของพระนะครับ ทำให้องค์พระมีความหนึกแกร่ง แล้วก็มีความเบานะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ลักษณะการวางแข้งการประสานมือนะครับ มีความงดงามนะครับลักษณะพระพักตร์นะครับ จะปรากฏ หูด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เกศยาวทะลุซุ้มนะครับ จะเกศยาวทะลุซุ้ม เนื้อหานี้แห้งจัดเลยนะครับ เนื้อหาแห้งจัดมากๆเลยครับ แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ แห้งจัดเลยนะครับ แห้งมากครับมวลสารนี่นะครับ มวลสารต่างๆผิวมีความแห้งมากครับ แล้วก็ปรากฏคราบฝ้าสีขาวๆนะครับ ปรากฏอยู่บริเวณพื้นผิวนะครับ ปกคลุมบริเวณพื้นผิวด้านนอกอยู่ บริเวณที่ยังสัมผัสไม่ถึงนะครับ จะเป็นเหมือนคราบแป้งสีขาวๆนะครับ ปกคลุมอยู่นะครับ แล้วก็ลักษณะของฐานทั้งสามชั้นนะครับ ฐานชั้นล่างสุดก็จะเป็นฐานแข้งเถียงที่ มีร่องตรงกลางลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ ผิวขององค์พระจะไม่เรียบนะครับ จะไม่เรียบ แล้วก็ปรากฏรูพุน เป็นเหมือนกับว่า มวลสารนี้จะมีการ เป็นผงนะครับ เกิดการระเหยขึ้นมาของน้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็แป้งคราบโรยพิมพ์นะครับ ยังปรากฏคราบสีขาวๆบริเวณด้านหน้านะครับ เนื้อเนื้อพระมีความแห้งมากนะครับ มีความแห้งมาก แล้วก็ความลึกความชัดขององค์พระนะครับ กดได้ลึกได้ชัดนะครับ มีความหนึกแก่งนะครับ และก็มวลสารก็จะเป็นมวลสารประเภทเนื้อเกสรเนื้อ พวก ผงพุทธคุณผงปฐมังนะครับ ลักษณะของเนื้อจะไม่ค่อยมีมวลสารที่เป็นกระยาหารนะครับ จะเป็นเนื้อผงแล้วก็ปูนเปลือกหอยเป็นหลักนะครับ เมื่อเกิดการยุบตัวแยกตัวนะครับ เขาก็จะเกิดเป็นรอยเล็กๆเล็กๆบริเวณพื้นผิวนะครับ ที่เขาระเหยออกมานะครับ ดูนะครับ ผิวมีความสวยงามมาก ดูการวางแขนนะครับ เอาวางแขน ซอกรักแร้ด้านซ้ายนะครับ ก็จะสูงกว่าล็อกซอกรักแร้ขวานะครับ แล้วก็ปรากฏเส้นผ้าทิพย์นะครับ ลงมานะครับ อยู่บริเวณชายข้อศอกซ้ายนะครับ ครับเนื้อแห้งมากนะครับ เนื้อแห้งแล้วก็เบามากนะครับ พระ เป็นมวลสารที่สวยงามจริงๆครับ ดูด้านหลังนะครับ จะปรากฏรูพุนนะครับ รูพุนแล้วก็เหมือนกับ มีการหลุดล่อนไปของมวลสารบางส่วนนะครับ สวยงามจริงครับ เนื้อสวยงามจริงครับ บริเวณใบหน้านะครับ เป็นแบบรูปไข่นะครับ เป็นแบบรูปไข่แล้วก็ลักษณะขององค์นะสวยงามมากครับผม สวยงามมากๆครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหาแห้งครับ เนื้อพระด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ เนื้อผ้าด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งโบ๊ะใบหน้าหรือว่าทำเสริมให้แลดูสวยงามนะครับ เป็นเนื้อแท้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ สวยงามไหมครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีการ เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ พระแทบจะไม่ได้ผ่านการสัมผัสเลยนะครับ สวยงามครับผม เนื้อหาสวยงามมากครับ เนื้อแห้งเก่ามากครับ อกเป็นแบบอกกระบอกนะครับ เส้นซุ้มผ่าหวายมีความหนานะครับ มีความหนากลมสวยงามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและรับชมคลิปของผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ